วันนี้จะมาซุปหน่อไม้ส้มจ้า ใส่บักพริกตับตับตับ ต้องเอาแค่นี้นะก็ต้องละเอียดมาก อันนี้ ใส่อันหน่อไม้ส้มข้าวต้มไว้แล้วจ้ะ ใส่ไปเลย โคกหน่อย เพราะว่ากินคนเดียวโคกมันเล็ก ตำให้บักพริกกับหน่อไม้เข้ากันก่อน บ่ใส่บ่ใส่บักพริกหลายจ้ะเดี๋ยวมันเผ็ดนะ ว่าหน่อหน่อไม้มันเผ็ดอยู่แล้ว ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วเข้าไปเยอะๆ ให้หอม ใส่ผงใส่ผงนัวค่ะ ปลาร้า ปลาร้านิดนึงเพราะว่าหน่อไม้มันมีรสชาติเค็มแล้ว สาวบึงกาฬสิบ่ใส่อั่นอ่าน้ำปลาจ้ะ ตำก่อนเราชิมรสชาติก่อนถ้ามันเออมันจางเราค่อยไปใส่น้ำปลานะคะ นี่ ใส่ต้นหอมผักชีไปเลยจ้า ตำ อ้าวชิมถึงขั้นตอนชิมแล้วจ้า เอาตามรสชาติของตัวเองนะ อืม หอมข้าวคั่ว แซ่บจัง อืม เลิศ ป๊าด เป็นตาแซ่บบ่จ้า ซุปหน่อไม้ทำง่ายๆจ้าฉบับสาวบึงกาฬจ้า แซ่บคือเก่า ไปจ้าไปกินกันเลยจ้า